อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พีๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย กิเลนนะทุกคนรอบนี้ทุนมาหลักพันนะ 1,000 บาท ก็จัดเบาๆครับ เบ็ด9กิเลนนี่ก็นานๆผมจะเข้ามาเล่นนะ อุ้ย โอเคสวย เม็ดเดียวจอดหรือเปล่า โอ้โห ตัวคูณไม่มีนะ ไม่เป็นไรครับผม 14 หมุน ถือว่าเข้าฟรีได้ไวมากเพื่อนๆ ผมจะเอาแบบซอฟต์ๆนะ พอได้พอหอมไม่ได้ลงมาก พอจังหวะมันมาแล้วเราต้องรีบหนี เราจะไปต่อแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ณตอนนี้ก็คือแบบโอเคอยู่นะ ก็ยังมีคอมโบบ้าง โอเคครับ สวย กิเลนก็จะเป็นเกมแบบ นานๆมานะ สวยครับ 236 มาสิ ยังมีฟรีบวกมาเรื่อยๆนะ คือแบบ โอ้โห คุ้มมาก แต่ก็ยังได้น้อยนะ ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังดีเราไม่ได้ซื้อนะ เจครับ สวยครับ วายเชื่อม มาดีครับ ยังไง สวยครับ ป้าบเขาให้ ก้อนโต 315 ฟรีบวก1ครับผมมา ถือว่าฟรีเยอะอยู่นะ บวกเยอะอยู่ ว้าว มาที่ 351 อุ้ย โอ้โห สวยครับ 351 คือไม้นี้คุ้มแล้วนะ โอเค มาดิ สวยครับ ยังไง ก็จะบอกตลอดบอกเสมอนะ ว่า ได้แล้วเราต้องรีบหนี อย่าแช่นานเป็นเด็ดขาด อย่าปล่อยให้ตัวเองได้อยู่นานอ่ะ ถ้ามันได้แล้วนะ เราต้องแบบ ปึ๊บปั๊บไปเลยอย่างเงี้ย โอเคครับ ตอนนี้คูณ18นะ คูณ18ฟรีมาบวกอีกแล้ว อ่ะ จะมาอีกไหมครับ สุดท้าย โอเค 1,427 บาทครับผม อ่ะ ขอไปอีกนิดนึง เบ็ด10แล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันไม่มาเลยก็พอเลย เอาแบบนิดเดียวจริงๆนะ เพราะฉะนั้นแบบผมบอกว่า มันต้องรีบหนีอ่ะ มันดูดคืนทุกครั้งที่ผมไปต่อนะ ทุนมา 1,000 กำไร 1,000 ก็พอแล้วนะ เราอย่าโลภมากเลย <laughs> ผมพลาดเยอะมาก แบบพลาดเลยอ่ะ จังหวะไปต่อคือแย่มาก อ่ะ มาครับ สวย ยังไง โอ้โห ครับ มาดิวายเชื่อม จัดยังไงก็ได้ไม่ให้ขาดทุนนะ <laughs> เนี่ยพอออกมาแล้วเริ่มนี่จะแบบเงียบๆส่งแบบเงียบๆ สวยครับยังไง อาย อีกสัก100อะ สวยครับ 10K ได้อยู่มาดียังไง รอบนี้ผมไม่ซื้อฟรีนะ คือคุ้มแล้วสำหรับการเข้าฟรีให้เป็ด9ครั้งแรกนะ โอเคพอละ บอกแล้วว่าขอไปต่อแค่เล็กน้อยกำไรก็พอตัวอยู่นะทุนมา 1,000 กำไรประมาณ 1,200 ได้มา 2,200 เนาะก็แค่นี้ก็อุ่นใจละ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองแบบ เจ็บเยอะอะผมบอกตลอดว่า ได้แล้วต้องรีบหนีอย่าแช่นานเนาะโอเคสำหรับรอบนี้พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยก็ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ